ยงหน่อยครับ
เฮ้
ขอบคุณแม่จากสเปนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ครั้งหนึ่ง
รับรางวัลด้วยน้องอิน
ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม
ขอบคุณครั บ
ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม
สองเราเคยเที่ยวงานวัดบางตาล
ขอบคุณประตูมากครับขอบคุณเจ้าตังได้ยินครับ
ขอบคุณที่บอกเพิ่มอะไร
เฮ้ย
ขอพระเจดีย์ทราย
ขอบคุณมากครับ
รวมกัน
ขอบคุณพี่ลานะครับขอบคุณมาก
สา
ร่ำรวยนะครับ
บาน
ขอบคุณนะครับ
สาบานต่อหน้าหลวงพ่อ
สาบานต่อหน้าหลวงพ่อ
สองคนจุดเทียนที่ก่อ
ขอบคุณมากครับ
หวังพูดบุญจากพ่อขอบคุณครับบุญบังขอความรักยั่งยืน
เพื่อนเพื่อนเพื่อนกันรักใจชายรักใจทาง
รถไต่ถังก็เป็นรถไต่ถัง หยอกเจ้าพิซซ่าสวรรค์ไหลลูกดวงกันลงจิตข้างทางก่อนรวมเป็นพักก่อนข้างกันลูกไก่
ดอกเจ้าพิซซ่าสวรรค์ไหลลูกรวมกัน ข้างทางก่อนรวมเรื่องไม้แอบฟังลุงลุงไก่ดัง
ดูหนังขายยา
ขอบคุณครับ ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่า
ครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่า
วันนี้ไม่มีงานเหมือนเก่า
วันนี้ไม่มีงานเหมือนเก่า
ลานวัดมีแต่ความว่างเปล่า
งานวัดมีความว่างเปล่า
ฉันมาทำข่าวเจอกับเซียมซี เฮ้เฮ้เฮ้ ไม่มีแดนเซอร์ก็ต้องเต้นกันเองแล้วล่ะ
นี่ครับแดนเซอร์อยู่นี่
เฮ้เฮ้ เฮ้ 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 โอ้ เลโอโลเลเล
หิว
หิวอะไร
รักใจจังรักใจจังเดี๋ยวเจ้ายิ่งช้าสวรรค์ไหลลูกรวมกัน
สวรรค์ไหลลูกคู่กันลูกจิตข้างทาง
ก่อนรวมทำไมแอบฟัง
ลูกขายดังดูหนังขายยา
เอ้าเพื่อนไปเดินด้วยกันดูรถไต่ทางดูรถไต่ทาง
เฮ้เฮ้
หยอกเย้าวิ่งช้าสวรรค์ดูดูหนังน้องจีนข้างทาง
ช้าช้า
ไม่แอบฟังดูรูปดูหนัง ดูหนังขายยา
ครั้ง
หนึ่งครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่า
ครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่า
วันนี้ไม่มีงานเหมือนเก่า
วันนี้ไม่มีงานเหมือนเก่า
ลานวัดมีแต่ความว่างเปล่า
ลานวัดเป็นความว่างเปล่า
ฉันมาทำข่าวเจอกับเซียมซี เฮ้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 
เดี๋ยวสักครู่ชมการแสดงลิเกกันนะครับกราบประทานอภัยนะครับจะล่าช้าไปสักนิดหนึ่งกราบประทานอภัยทุกท่านเลย ขอบคุณนะเสียงปรบมือให้กับทีมงานลูกบ้านโป่งครับ
ขอบคุณมากครับ ครับผม อ๋อวันนี้วันเกิดพี่ทูลใช่ไหมครับ
ครับ
Happy Birthday นะครับพี่ทูลไทยนะครับขอให้ พี่ทูลไทยมีแต่ความสุขนะครับแล้วก็สุขภาพแข็งแรงสำคัญที่สุดและขอให้แฟนคลับรักพี่ทูลไทยไปตลอดสุดท้ายนี้คณะลิเกนครอาทิตย์ลูกบ้านโป่งธนพลนะครับไม่มีอะไรจะให้นอกจากคำอวยพรดีๆนะครับขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดอะไรขอให้สมมาตรปรารถนาสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทุกท่านกราบขอบพระคุณมากครั
เสียงปรบมือให้กับทีมงานลูกบ้านโป่งครับต่อเนื่องกันเลยกับทีมงาน
บขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับ